สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐการประเสริฐประสรรนะคะ ขอน้อมกราบที่พุทธรังสีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้ และคุณจุดด้วย และพี่วันที่ให้โอกาสมาสร้างบุญนะคะ ในวันนี้ วันนี้ก็ขอพูดแค่ว่าทุกสิ่งในโลกมนุษย์นี้ ไม่มีสิ่งใดที่จีรังยั่งยืน ทุกอย่างล้วนแปรเปลี่ยน แม้แต่กาลเวลาที่ล่วงเลย ชีวิตเราก็ใกล้เข้าไปทุกที และทุกคนก็มีจุดจบเดียวกันก็คือ เมื่อถึงเวลาก็ต้องไปจากโลกนี้ สิ่งใดที่เราไขว่คว้ามาเยอะแยะ สุดท้ายก็ต้องปล่อย บางทีก็ถูกธรรมชาติบังคับให้ปล่อย ธรรมะคือธรรมชาติ ซึ่งเรามองเห็นทุกวันในสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา หากคนที่มีปัญญาก็จะสามารถดึงเอาธรรมชาติต่างๆ มาใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา และอย่าคิดว่าเราจะรอปฏิบัติธรรมเมื่อถึงเวลา และเมื่อไหร่จะถึงเวลา เราควรเริ่มปฏิบัติตั้งแต่วันนี้ เพราะชีวิตทุกคนเดินทางไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุด โอกาสหรือเวลาไม่มีวันย้อนกลับ หากเราไม่ทำความดีในวันนี้ และคิดอยากจะได้นู่นได้นี่ สุดท้ายเราก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง นอกจากบุญกับบาปที่เราทำไว้ เหมือนมีครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยที่ดิฉันยังเด็กๆ คุณแม่เป็นคนชอบทำความดี แต่ท่านก็ไม่ค่อยได้ไปไขว่คว้ากับใคร การที่เราทำความดีกับใครนั้น เราไม่ต้องไปทำให้ไกล เอากับคนรอบข้างของเรา ได้แก่ครอบครัวของเรา ถึงแม้เราไม่ได้ไปทำบุญวัดนู้นวัดนี้ แต่เราทำความดีในแต่ละวัน ด้วยกายวาจาใจ ทำให้บริสุทธิ์ที่สุด โดยที่คิดดีทำดีในแต่ละวัน เราไม่ต้องไปมองคนข้างซ้ายข้างขวาว่าคนนั้นเลวคนนี้ดี ให้เราหมั่นพิจารณาตัวเองทุกวัน ทำใจให้บริสุทธิ์ เมื่อเราทำเป็นประจำในชีวิตของเรา พอถึงวันที่เราดับจิตลง จิตสุดท้ายเป็นจิตที่สำคัญ หากเราทำความดีในแต่ละวัน จิตจะถูกบันทึกความดีไว้ ในสมัยก่อนนั้น มีคนหนึ่งเคยเป็นป้าทำครัว แล้วก็ท้อง แต่ด้วยความที่ว่าอยากได้สามีใหม่ อยากได้คนมาดูแลใหม่ ก็เลยคิดจะเอาเด็กในท้องออก ก็ไปปรึกษาแม่ของดิฉัน บอกว่าควรจะเอาเด็กออกไหม เพื่อจะได้ครอบครัวใหม่ที่ดี แต่คุณแม่ก็บอกเขาไปว่า อย่าเอาออกเลย เด็กไม่มีความผิด หากคิดจะมีใหม่ก็บอกเขาไปตามความจริงว่าเรามีน้อง ให้ดูได้ไหม ถ้าเขารักเราจริง ถึงเรามีน้องเขาก็จะดูแลเรา ป้าคนนี้ก็เลยกลับไปบอกสามีใหม่ สามีใหม่ก็ยินยอมที่จะให้เอาน้องไว้ แล้ววันหนึ่งข้างหน้าเขาก็ได้ บุญจากการที่เอาเด็กคนนี้ไว้ เด็กคนนี้กลับมาตอบสนองเขาโดยโตขึ้นไปด้วยความรักของเขาทำให้เด็กคนนี้เป็นเด็กที่ดีมาก สุดท้ายคนที่เลี้ยงดูเขาก็คือเด็กคนนี้ ซึ่งเขาก็มีลูกไม่ได้อีก คนใหม่ก็มีลูกไม่ได้ ฉะนั้นเขาจึงพาเด็กคนนั้นน่ะคิดจะกลับมาเพื่อตอบแทนบุญคุณแม่ของดิฉัน โดยกลับมาบอกว่าขอบคุณนะที่วันนั้นห้ามไม่ให้เขาเอาเด็กออก แต่ตอนเขามาเขามาเล่าให้เราฟังสุดท้ายมาในวันที่แม่เราไม่อยู่แล้ว นี่คือคนความดีของคนเราที่ทำไว้ในโลกนี้ หากจะรอคิดทำเอาตอนใกล้วันตายวันที่ถังเราแตกเราไม่มีโอกาสแล้วค่ะ ฉะนั้นพยายามหมั่นพัฒนาจิตตัวเองในแต่ละวันทำความดีในแต่ละวัน บันทึกจิตดีๆไว้ในแต่ละวัน เราไม่ต้องไปมองคนนู้นเลวคนนี้เลวคนนี้ชั่ว ไม่มีใครดีสักคน สุดท้ายมันก็เป็นการสะท้อนสภาพจิตของตัวเองว่าตัวเองนั่นแหละเลวกว่าคนอื่น ในการที่จะพิจารณาใครอย่าเอาไม้บรรทัดของตัวเองไปวัด กับความคิดของคนอื่น เราแก้ไขคนอื่นไม่ได้ แต่เราแก้ไขที่ตัวของเราได้ ให้เราคิดทุกขณะจิตว่าเราจะทำความดีถวายพ่อคิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำวันนี้ได้ อย่างสองอย่าง มันจะค่อยๆบันทึกไปพอถึงวันที่เราดับจิต จิตของเราก็จะไปในทางที่ดี เมื่อเรามุ่งเป้าที่จะไปในแดนดินแดนที่เราจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว เราก็อธิษฐานไปวันละนิดทำความดีวันนี้มีอะไรถวายพ่อไป เราไม่ต้องเป็นคนดีมาก แต่เราทำให้คนที่อยู่รอบข้างเรามีความสุข เมื่ออยู่กับเรา เมื่อถึงวันนั้นเราไม่ต้องไปรอ ดิ้นรนที่จะมีชีวิตอยู่ เพราะเราทำความดีมาเยอะแล้ว เราก็จะไม่กลัวอะไร อย่าไปรอวันที่ถังแตกนะคะ ไม่มีใครมาช่วยเราได้ พอไปเราก็ไปคนเดียว ไปในดินแดนที่เราอยากไป เราก็ต้องหมั่นทำความดี หากเราทำไม่ดีเราอยากไปดินแดนที่มีความสุข ก็อย่าคาดหวังเลยนะคะ ว่าชีวิตเราจะมีความสุขในบั้นปลายหลังความตาย จิตสงบเท่านั้นปล่อยวางในทุกอย่าง ปล่อยได้ไม่ได้ก็ปล่อยในแต่ละวันทำความดีในแต่ละวัน แล้วบอกพ่อไปว่าวันนี้ลูกทำความดีอะไรบ้างทำผิดอะไรบ้าง ค่อยๆบันทึกไปในแต่ละวัน จิตเราจะเป็นตัวบันทึกของเราเอง ไม่ต้องไปรอใครมาบันทึกให้เรา เราต้องหาความสุขให้ตัวเราด้วยธรรมะในที่อยู่รอบข้างเรา อย่าไปมัวอ่านหนังสือมองชีวิตของคนแต่ละคน ซึ่งเราสามารถหยิบยกชีวิตของแต่ละคนนั้นมาเป็นบทสอนใจเราได้ มันก็คือบทบาทหนึ่งซึ่งเราสามารถทำได้ ดิฉันขอจบธรรมในเพียงวันนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ บุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้ว ลูกขอน้อมถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ณที่แห่งนี้และคุณวันชิตาวัญชานนท์และกัลยาณธรรมทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ สาธุ